ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่ถึงอย่างวันสุดท้าย
เข้ามา
คุณป้าบานค่ะคุณป้าบาน พี่หนึ่งมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอ
เอ่อเดี๋ยวค่ะคุณป้า แต่พี่หนึ่งเนี่ยดูท่าทางเครียดๆมากเลยนะคะ คุณป้า ฟ้าว่าอย่างบ้านนอกนั่นนะมันร้ายกาจมากเลยนะคะถึงได้ทำกับพี่หนึ่งแบบนั้นน่ะ คุณป้าบานอย่าไปยอมนะคะ
ฉันรู้แล้วเดี๋ยวฉันไปคุยกับตาหนึ่งเอง
เอ่อเดี๋ยวค่ะคุณป้าฟ้าไปด้วยนะคะ
ไม่ต้อง มีอะไรก็ไปทำสิไป หนึ่ง
คุณแม่
หนึ่งเป็นไงบ้างลูกหนึ่งไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่โทรหาแม่แม่รอโทรศัพท์ทั้งคืนเลยรู้ไหม
คือ ผมไปอยู่ที่คอนโดมานะครับคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ
อย่าไปไหนเลยนะลูกนะ กลับมาอยู่บ้านเราเหมือนเดิม แม่ไม่สบายใจเลยอ่ะ
ให้ผมไปอยู่ข้างนอกสักพักหนึ่งดีกว่าครับคุณแม่ เผื่อว่า อะไรๆในบ้านเนี่ยมันจะดีขึ้น รวมทั้งความรู้สึกของผมเองด้วย ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้คุณแม่ไม่สบายใจ คุณแม่มาสนใจ ลูกอกตัญญูคนนี้เลยครับ
หนึ่งเป็นลูกคนเดียวของแม่นะ จะไม่ให้แม่สนใจหนึ่งได้ไง หนึ่งอย่าไปหลงกลอีนางผู้หญิงเจ้าเล่ห์คนนั้นได้ไหม แม่รู้จักสันดานมันดี มันตั้งใจเข้ามาทำลายครอบครัวของเรามันทำให้ทุกคนไม่มีความสุขอะ หนึ่ง หนึ่งอย่าไปหลงกลมันได้ยินไหม มันทำให้หนึ่งออกจากบ้านอะมันไม่เห็นสนใจหนึ่งด้วยซ้ำไปนะลูกนะ
ไม่เป็นไรครับคุณแม่ เดี๋ยวผมก็หายครับ เวลามันคงจะช่วยผมได้ครับคุณแม่
หนึ่ง นี่หนึ่งรักอีนางเด็กคนนั้นจริงๆเหรอ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหน ยังไงผมก็เป็นลูกคุณแม่คนเดิมครับ ผมขอตัวทำงานก่อนนะครับคุณแม่
นี่ ก่อเรื่องขนาดนี้แล้วยังกล้ามาที่นี่อีกเหรอ
ฉันมาลาออกอย่างเป็นทางการ แล้วก็จะมาเก็บของด้วย
เธอนี่มันตัวซวยจริงๆเลยนะ ทำไมถึงไม่เก็บของแล้วกลับบ้านนอกไปซะ จะได้ไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาอีก
ไม่มีทาง เพราะว่าฉันเนี่ยแหละที่จะคอยอยู่ที่นี่ คอยดูเวลาที่คนอื่นนี่มันถูกเฉดหัวไปแล้ว
เก็บข้าวของของแกไปให้หมดนะ อย่าได้หลงเหลืออะไรไว้ให้เป็นที่น่ารังเกียจสำหรับคนอื่น
แม้ว่าแกจะรังเกียจฉันยังไง แต่ฉันก็ทำสำเร็จแล้ว ลูกชายของแก ตกหลุมรักฉันซะหัวปักหัวปั๊มจนต้องกระเด็นออกจากบ้าน ส่วนแก แกก็จะเป็นรายต่อไป เตรียมเก็บข้าวเก็บของย้ายไปอยู่ที่อื่นได้เลย
ไม่มีทาง ครอบครัวของเรามีความสุขกันมาตลอด จนกระทั่งนางงูพิษอย่างแกก้าวเข้ามา แค่มารยาของแก ไม่มีทางทำลายความรักของเราได้หรอก คอยดูนะ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวของฉันกลับมา แกไม่มีทางทำสำเร็จหรอกลองลอง
คุณปาน ป้าเรื่องบอกเมื่อวานมีเรื่องที่บ้านเหรอครับ
ลูกชายคนเดียวของฉันกลายเป็นเหยื่อของมันไปแล้วโชติ มันเข้ามาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเคยมีรวมทั้งลูกชายของฉันด้วย แต่หนึ่งกำลังหลงรักมันอะ
ผมทราบนะครับว่ารังรองร้ายกาจแค่ไหน แต่คุณหนึ่งกับคุณรังสียังไม่ทราบนะคุณปาน คุณปานต้องใจเย็นๆนะครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเจ้าเล่ห์มารยาถ้าเราใช้อารมณ์เราจะเสียเปรียบเขานะครับ
แล้วจะต้องอดทนอีกแค่ไหนฮะโชตินี่อดทนมามากพอแล้วนะ
ผมทราบครับ แต่เรายังไงก็ต้องอดทน เราต่อสู้ซึ่งหน้ากับรังรองไม่ได้ สักวันหนึ่งทุกคนจะต้องเห็นครับว่ารังรองเป็นคนยังไง คุณปาน ปานเชื่อผม อดทนสักหน่อย ยังไงเราต้องหาทางจัดการกับรังรองให้ได้
เออ ขอโทษนะครับ พอดีไม่ทราบว่าคุณณปานเนี่ย คุยกับคุณโชติอยู่นะครับ
มีอะไร ทำไมเข้ามาไม่เคาะประตูก่อน
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ พอดีผมเอาเอกสารจัดซื้อ มาให้คุณณปานอนุมัตินะครับ
เอาวางไว้เดี๋ยวฉันดูเอง